ฟ้าแลบแป๊บแป๊บ
มึงกลัวอะไรอะซู
ใส่หมวกแก๊ปไม่ได้กุ๊กแป๊บ
อย่ากลัวน้องอย่ากลัว
อะไรอะ ยังไม่มีคอมเล่นนะพี่
เอ้ยซูเวอร์ถือปืนเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยที่มันกลับมาอีกแล้วไอ้สัตว์สจ
ปืนปลอมพี่ <laughs> ที่จอนผมว่าเราต้องเอาหน่อยแล้วอะ
เออกูบอกแล้วมันต้องเอามัน เอามาดิเอามาดิ ไอ้สัตว์สจ ไอ้สัตว์สจ
ไปสับไปสับ
เฮ้ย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 อะไรอ่ะ
โอ้
เฮ้ยเมื่อกี้มันไว้เมื่อกี้มันไว้เมื่อกี้มันไว้ ไอ้ซูขับดีๆซูครึ่งหลอดเหรอน้องไอ้เหี้ย
ขอโทษพี่ขอโทษ
เออ ดีๆดีๆดีๆไอ้ซูพี่สอนมึงขับตลอดนะอันนี้ ได้ขับดีๆ
ก็จริงก็จริง
ตั้งแต่วันแรกที่มึงเข้าแก๊งไอ้เหี้ย
กดได้ที่หนึ่งแล้วค่อยเลี้ยวใช่ปะล่ะที่พี่สอน
เออแต่เบรกหน่อยน้องไอ้เหี้ยคอยจำเบรกหน่อยเออนี่ไงดี ไปเร็ว
พวกมันอะไรมันอยู่ข้างซ้ายไม่ใช่เหรอวะ
เอ้ยเออเยซูพูดอะไรปะ
เปล่าเปล่าพี่คิดในใจเมื่อกี้
ซู ที่บอกแล้วมึงจะได้ขับมอเตอร์ไซค์
<laughs> รีบจัด
มึงรู้ยังอ่ะ
รีบจัด
มึงรู้ยัง
เอาไปเลยพี่รถจะพังแล้วให้เขาไปซ่อมด้วย
มึงรู้ยังอ่ะ พี่บอกมึงแล้ว ว่าได้กลับมอไซค์น้อง
เอาให้ตายแล้วป่ะพี่
ว่าอุ้มเหม่อไอ้เหี้ย อุ้มเหม่อมันปะ เหี้ยห่อมันไปปะเออเอาปะ
ห่อปะ
เว้ยล่ามันดิไอ้เหี้ยมึงเออ
ห่อคนพี่กด พี่กด
เหี้ย
ช่วงนี้พี่คนกลางดื้อด้วย
ไอ้สัตว์ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกู
กำจัดความดื้อซะหน่อย
มึงพี่ยิงมึงซ้ำ
ได้
เหี้ยไม่ไหวละ เหี้ยงานการไม่เดิน เนี่ยวะ เดี๋ยวมันจะดักอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวมันก็อยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็โผล่มาไอ้เหี้ยเนี่ยเดี๋ยวมันก็โผล่มา มันไปเติมมันไปซ่อมรถป่าวะไปเร็วไปเร็วไปเร็วสู้มันไปซ่อมรถมันไปซ่อมรถ มึงเอาหนึ่งหนึ่งกับแม่งให้รู้เรื่องไปดิเหี้ย
พี่เอาขวานสับปะล่ะ ขวานสับร้อยอ่ะ
เหี้ยมันจะไม่ลอยปะ แล้วแต่ไงก็ได้มันอยู่ไหนไอ้สัตว์
ร้อยพี่
เหี้ยเอ้ยงาน ได้ใช้อะไรตัว ร้านโตนบอก
บากาเอ้ยบาค่าว่างมาก
เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยเอ้ย เอา
เฮ้ย เอา
เอาไอ้เกียร์
อยู่ข้างในเขาไปข้างในเมื่อกี้
อยู่ข้างในครับ
ไอ้เหี้ยที่บทจะยอมทิ้งรถก็ทิ้งนะไอ้เหี้ย
ครับพี่
มึงลงเลย
เอา ไอ้หรอ
สัตว์ไม่ได้ทำงานสักที
จาน88ก็ได้เว้ยเสียใจว่ะไอ้เหี้ย
ไปดิไปดิ
เสียใจว่ะ อืม
ไม่ทำเลยนะไอ้ตัวดูดิมันปล่อยรถมันปล่อยรถมันปล่อยรถครึ่งหลอด
น่าจะเลิกเล่นแล้วปะ
เออมันน่าพักแล้วอะ เบื่อมั้ง ไอ้เหี้ย คนบ้าไอ้อะมันอะ ไต่ออกไปได้ปะวะ
ได้
มาเสิร์ฟอู่ช่างพอดี ตั้งตังตั้งนังนั่งนัง
ถ้าเราไปสับพี่เกียร์เราจะโดนเองปะวะพี่ ยิงบ้าๆอยู่คนเนี้ย
ว่าอาจจะเป็นลิงข้างก็ได้นะเว้ย
เราเจอไม้บ้าสองคนนี่หายนะ
เออมันเหวี่ยงตายหาคู่มันห่อเราคู่หานะเหี้ย
132ครับ
เฮ้ย สัตว์เอ้ย วันอยู่ตะกะหญิง
เอ้ยยอมครับยอม
มึงจะยอมทำไมเหี้ยปืนของเล่น
ลูกสองเลยนะพี่
เหี้ยปืนของเล่นเหี้ย ไอ้เหี้ยอย่าสลบกันนานเหลือเกิน เจริญเจริญเด้อมันโปกกูเพิ่มปะเนี่ย วันนั้นเป็นอะไรมันเป็นอะไร เอาดิปืนตบดิ มาดิ อะไร แล้วกูหยงตีนแล้วกูหยงตีนเอ้ย เฮ้ย ปืนเหี้ยอะไรเนี่ย ปืนอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะไม่รู้จักอีโวเหรอ
อีโบเอเอฟมึงเอฟปะเนี่ยมาจากเอฟปะเนี่ย ไกลปะไกลปะระยะไกลปะ
ลูกซองไม่ไกลลูกซองที่ไหนไกลอ่ะพี่บ้าป่ะ
ไม่เฟี้ยวเลยอ่ะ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 เอ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงเล่นอย่ายิงเล่น
โอ้ย ก็คือเกาะ
อย่ายิงเล่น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  เอ้ยเกณฑ์
โอ้ย
เอ้ย
ว่าไง
อันนี้คือรีจุดแล้วถูกปะรีจุดงานดำแล้วถูกปะ
ใช่
ทำไมไม่
ใช่แหละ
ไม่เห็นแล้วได้วางจุดใหม่ไปยังอ่ะพี่ไม่เห็นในห้องประกาศอัปเดตว่าแบบเปลี่ยนจุดวางใหม่อ่ะ อันนี้คือวางยัง
เฮ้ยผมต้องถามไอ้ลอยวะไอ้ลอยมันเป็นคนวางว่ะ
ห้องอัปเดตมันเงียบเลยอ่ะ
แต่ถามไอ้ลอย
นายกข้าวด้วยข้าวเต็มหลอดเลย
ไม่มีข้าวดิหมดแล้ว
ใช่จริงๆ
ดีจริง
ถามด้วยอัปเดตด้วยจะได้รู้ว่าเปลี่ยนอะไรยังไง ว่างนะไอ้นายกเนี่ย พี่เห็นมันอยู่แต่อู่มันทำเหี้ยอะไรวะ
ๆนายกประจำอันนี้หรือเปล่าประจำอู่หรือเปล่า
นายกประจำอู่เหรอ
มีนายกประจำสอนอนายกประจำอู่ประจำโรงพยาบาลอย่างงี้ป่ะ
เออ ไอ้ตัวนี้ยัง บอดเขียวครบยังวะ ไอ้ทำไอ้นั่นอะ
ตอนแรกอะซัวครบแล้วพี่แต่ซัวเอาไปตี GPS กับเรดิโอหมดเลย
เฮ้ยเรดิโอได้แล้วเหรอ
ใช่สามอัน
โอ้ยเฮียพี่ยังไม่ได้สักอะไรวะน้อง
สู้เก็บไว้สู้เก็บของสู้ใช่ปะ
เออ
30 35อันอะ7 อาทิตย์อะ
กี่อาทิตย์นะกี่อาทิตย์นะ
ไปหมดเลยอะ ไว้ส่ง7 อาทิตย์อะ
อ๋อคือเราต้องส่งบอร์ดทีละ5ถูกปะ
ใช่ของสู้เก็บไว้35อันอะคือแบบ เกลี้ยงเลยอะแบบไม่เหลือสักอัน
เชื่อละ นี่คือกูต้องเสียรายอาทิตย์เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยเฮ้ย ไม่รู้เลยว่าย้ายจุดหรือยังมันแค่เอาจุดออกหรือเปล่ายังไม่รู้เลย นี่ถ้าเกิดว่าได้แบบจุดกระท่อมแต่วันแรกของอาทิตย์นะพี่บอกให้ กูจกทุกคืนอ่ะวันละสัก200 200ใบอ่ะ150สัก100ใบอะไรเงี้ย อาทิตย์ละ 700-800 ใบอ่ะเกิดมีพี่มี
มีกล่องซ่อมปะ เออพี่ขับเลย
ไม่โดนไล่หรอก
ทำไมอะพี่
เออตั้งแต่พี่จกมาทั้งวันเนี้ยตำรวจจะไม่ไล่พี่เลย ตำรวจไม่มาเลยอ่ะ
แต่ผมจะปิดคอมละ
เอ้ย
ฟ้าแลบแป๊บแป๊บ
มึงกลัวอะไรอ่ะซ
ใส่หมวกแก๊ปไปในคุกแป๊บ
ู อย่ากลัวน้องอย่ากลัว
อะไรอะ เดี๋ยวไม่มีคอมเล่นนะพี่
เฮ้ย
เอ้ยซูเวอร์ถือปืนเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยที่มันกลับมาอีกแล้วไอ้สัตว์สจ
ปืนปลอมพี่ ที่จอนผมว่าเราต้องเอาหน่อยแล้วอะ
เออกูบอกแล้วมันต้องเอามัน แล้วเอ้ยบังบล็อกให้หน่อยบล็อกให้
อันนี้ขายลุงหม่ำเหรอ
เฮ้ยรถ
หน่อยบล็อกให้หน่อยบล็อกให้หน่อยบล็อกให้หน่อย เร็วเร็วเหี้ยโดนอีก เร็วเร็วซู งอมาดิงอมาดิ ไอสัตว์สจ ไอสัตว์สจ
ไปไปสับไปสับ
เฮ้ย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 อะไรอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้มันไว้เมื่อกี้มันไว้เมื่อกี้มันไว้ สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยมันโตไอโตยิงไอโต ยิงให้โดน เออไอโตกดไว้ก่อน ไปนั่งพี่ขึ้นรถพี่ขึ้นรถเอารถออกก่อนเอารถห่างๆก่อน ยิงไว้ยิงไว้ไอสัตว์ ไอสัตว์ ยิงยิงยิงเฮ้ย ยิงมันไอตัว
กระสุนหมดแป๊บนึง
กระสุนหมดโอ้โหควายเหอะเฮียเฮ้ยงานเข้าแล้วไอตัว
กระสุนหมด
อะไรของมึงเนี่ยไอตัวยาไอตัวไหวตัวยิง เฮ้ย ควายเหรอ กูน่าเป็นคนถือปืนแท้ๆ ส้นตีนเยียต่อจอ
ถ้าพี่จอยไม่ขึ้นรถสับนะ แล้วพี่สับนะจบแล้ว
ไม่ได้มันไม่ได้ เชี่ยกูน่าถือปืนเองว่ะ
เออ เอาใหม่พี่รอบหน้าแก้มือใหม่
เย้ย
ผมว่าแล้วถ้าเราเล่นอย่างแกเราโดนแกแน่
มันบ้าไอ้เหี้ยเนี่ยมันบ้าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ก็กะแอคยาวจนหมอมาเลยมั้งไอ้เหี้ย ยัง ไอ้เหี้ยตำรวจเขาก็ไม่คิดสงสัยเลยวะไอ้เหี้ยมีศพสองศพไอ้เหี้ยไอ้มีคนยืนอยู่ไอ้เหี้ยมันไม่เอาเลยเหรอวะ มันไม่สนเลยเหรอวะ
คือแบบเอาแคปดีกว่าเหรอ
เออไอ้เหี้ยมันเอาแคปดีกว่าวะ
ไม่สนใจคนเลยเหรอ
อันนี้ขนาดกูไม่ใส่ชุดแก๊งนอนตายสองคนนะที่ตำรวจยังไม่สงสัยเลยวะ
ดูทรงนอนยาวสินะพี่
หมอมาน้อง เนี่ยตำรวจ
อันนี้เอาศพได้เลยไหมครับ
หมอไอ้เหี้ยเอาเฮ้อะ ต้องขอด้วยเหรอวะตรงจุดตรงนี้ต้องขอด้วยเหรอวะ What the fuck ไม่ใช่จุดร้านต้องขอด้วยเหรอวะ ยิดโด ขอศพได้ไหม นี่ไม่ใช่จุดร้านนะนี่ กู เอ้ยดีใกล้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  เยอะ ใช่เหรอวะต้องขอด้วยเหรอวะ นึกว่าขอแค่จุดร้าน ชีวิต เย้ย หงุดหงิดประสาท
สวัสดีครับนอนเตียงไหมครับ
ครับผมไม่นอนครับไม่นอนไม่นอนใส่บิดเลยครับ
มีแก๊งไหมเอ่ย
มีครับมี
ครับเดี๋ยวรบกวนชูบัตรแก๊งได้ครับ
เอ้ยผมใส่เสื้อได้ไหม
เอาได้ครับ
อ่ะเนี่ยอันนี้ครับใส่กอให้ดูแล้วครับ ไอโซสัตว์ไปเร็วเอาแม่งต่อเหี้ยนรก ปั๊มใส่เกาะ
นี่นอนเตียงไหมครับ
ไม่นอนครับไม่นอน
ครับขออนุญาต
ไปเร็ว
มีแกงครับดูไว้
ใส่บิลครับ
สัตว์เอ้ย เมื่อกี้ตำแหน่งพลาดเนี่ย วางตำแหน่งผิด ชีวิต เหี้ย ไปต้องตามหารถอีกไอ้เหี้ยเอ้ย พี่ว่าเราน่าเจอมันที่แลนเขียว
ใช่เหรอ
เออ
เพราะว่าเราจะเอาแคปไปเก็บใช่ปะ
ใช่ เฮ้ยวันนี้พี่ได้บอร์ดเขียวมา4 อันว่ะ มันก็ได้บอร์ดส้มมา5
ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะ ขาดอีกอันหนึ่ง
เฮียต้องทำเรดิโอดิไม่ได้ทำสักอันเลยทำซิงไว้สักอันนึงไง เฮียไปไหนวะ
แต่พี่เฉินบอกว่าให้ใช้ให้ทำให้3
ว่า
อัน
ใช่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 เดี๋ยวเราต้องรอดูอ่ะพี่มีบอร์ดส้มเยอะอยู่เดี๋ยวค่อยค้าเป็นเขียวตีก็ได้ รอเดี๋ยวทำขึ้นไปสักอันหนึ่งก่อน
เปิดอันนั้นได้เยอะปะกาชาพี่
ไม่
บอร์ด
พี่ไม่ได้บอร์ดเขียวเลยกาชา
เออผมได้บอร์ดเขียวมา3 อัน แบบน้อยจัด
โอ้ย
เกือบแล้วเกือบได้นอนอีกแล้ว
เฮียเทวดาตัวน้อย เป็นอะไรของมันวะ
นี่ สภาพ
เรียกช่างเลยสัตว์อยู่ในบ้านบริษัท ไปแล้วมั้งทรงเนี้ย ไม่ก็นอนเตียงอยู่ข้างบน
นอกเตียงอะไรวะโดน damage ด้วยเหรอ
โดน เฮ้ยเหี้ย ไปละถ้าอย่างเงี้ย จะใช่ยังทรงไอโซ
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.